I am an introvert, and I love being alone.
เราจะนับทุกคนที่เรารู้จัก ว่าเป็นเพื่อนแท้ทั้งหมดทุกคนคงไม่ได้นะโยม ในวันที่เราล้มลุกคลุกคลานย่ำแย่ มีเพื่อนแท้สักคนหนึ่ง ก็ดีนะ คนที่เรารู้จักเนี่ยมีมากมายเยอะแยะ แต่ในวันที่เราเอาตัวไม่รอดจริงๆมันจะมีอยู่คนหนึ่ง หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนิดหน่อย แต่มีอยู่ แต่จำนวนมากทีเดียว ที่อาจจะจัดอยู่ในกลุ่มของ คนที่เรารู้จัก แต่จะมีอยู่คนหนึ่งจริงๆกลุ่มหนึ่งจริงๆที่เราจะใช้คำว่า เขายอมเจ็บ ยอมทุกข์ยอมลำบาก หรืออาจจะถึงกับยอมตายแทนเราก็ได้ รักเพื่อนคนนั้นไว้ให้ดีนะโยม รักเพื่อนกลุ่มนั้นไว้ให้ดีๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เมื่อเรามีเพื่อนดี และสิ่งดีที่เราให้เพื่อน มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันซึ่งประเมินค่าไม่ได้จริงๆคนที่ให้ใจกันได้ หายาก แต่ก็มีอยู่ หาให้พบและคบกันให้นานๆนะโยม
ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตล้วนเป็นครู บางคนดีใจหาย บางคนร้ายจนน่าหวาดกลัว บางคนทำดีไม่หวังผล บางคนทำทุกอย่างต้องได้กลับคืน บางคนทำเลวเพราะเผลอ บางคนทำเลวอยู่เป็นนิจ บางคนต่อหน้าดีลับหลังคบไม่ได้ บางคนเลวทั้งต่อหน้าและลับหลัง เจอใครมาบ้างให้เก็บไว้เป็นบทเรียน ประสบการณ์ที่ล่วงเลยมา อย่าให้ผ่านไปโดยที่เราไม่เก็บมาเตือนใจตน ว่าคนมีหลากหลายรูปแบบ เราเจอคนแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนแบบไหน เขาไม่ดีอย่าทำไม่ดีเลียนแบบเขา เขาไม่ดีให้เห็นโทษของการทำไม่ดีจากเขา สอนตัวเองได้บอกตัวเองได้ แยกแยะดีชั่วได้ ชีวิตจะไม่อับจนหนทาง เราพยายามวางแผนชีวิตเพื่อวันข้างหน้า จนลืมไปว่าวันนี้ก็คือชีวิต ใช้ชีวิตง่ายๆเดินไปอย่างเงียบๆ ก้าวทีละก้าว จำสิ่งที่น่าจดจำ และทำในสิ่งที่ควรทำ รู้ใจทำอะไรก็ได้ เข้าใจทำอะไรก็เป็น เห็นใจทำอะไรก็ถูก ผูกใจทำอะไรก็ติด ผิดใจทำอะไรก็ขัด มัดใจทำอะไรก็ดี มีใจทำอะไรก็ให้ เหนื่อยใจทำอะไรก็ท้อ พอใจทำอะไรก็สุข ถูกใจทำอะไรก็ชอบ เพราะทุกอย่างอยู่ที่ใจ มีสติให้มากขึ้น อธิบายให้น้อยลง รู้เท่าที่สบายใจ เงียบเพื่อปล่อยผ่าน อย่าเหนื่อยเพราะคนอื่น อย่าใส่ใจทุกเรื่องที่ได้ยิน เพราะทุกการเติบโต ล้วนมีคนหล่นหายไปเสมอครับ
ไม่แปลกหรอกนะเว้ยถ้าคุณจะเป็นคนใจดำอ่ะ เพราะเหลี่ยมของคนน่ะสอนให้คุณระมัดระวัง จากที่เคยโลกสวย มองคนในแง่ดี คิดว่าให้ใจไปก่อน แล้วจะได้กลับมาเช่นกัน กลับเจอแต่คนสับปรับหลอกลวง คนไม่จริงใจ ถ้าการที่คุณไม่เชื่อใจใครอีก คนจะมองว่าคุณเย็นชา ไร้หัวใจ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องแคร์ป่าวะ ทุกคนมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองเว้ย ไม่มีใครรู้หรอกว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณเจออะไรมาบ้าง
ชอบประโยคนี้ The way to be perfect is to be yourself. Don't try to be anyone else. โตขึ้นจึงรู้ว่า อย่าพยายามเป็นเหมือนคนอื่น แต่จงเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด
ทุกวันเนี้ย เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว ใครจะรักก็รัก ใครไม่รักก็ไม่ต้องรัก แค่นั้นเอง
คนที่ไม่ค่อยแคร์และไม่วิ่งตามใคร เริ่มต้นจะเป็นคนที่เอาใจใส่มาก แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่จะค่อยๆถอยออกมา เป็นคนที่อบอุ่นและก็ใจดีมาก และเมื่อถึงเวลาที่เย็นชาคือไม่เอาอะไรเลย ไม่ค่อยง้อใคร ไม่ใช่เพราะว่าหยิ่ง แต่ขี้เกียจจะง้อมากกว่า รำคาญการเรียกร้องความสนใจ ถ้าอยากได้ใจก็ต้องเอาใจใส่ ไม่ใช่เอาแต่ใจ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ ที่ผ่านมา เราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่เสียใจด้วยอ่ะ ที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เราโอเค แล้วเราก็ยอมรับทุกอย่าง ถามว่าเสียใจไหม แน่นอนนะ เสียใจชิบหาย แต่ก็จะทำอะไรได้ล่ะ ในเมื่อมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกนะ เราแค่ต้องผ่านไปให้ได้ สู้ๆนะ
เรามีคนเดียวบนโลกอะต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะกับใครในชีวิต แต่คนเดียวแล้วคนสุดท้ายที่ยังอยู่กับเราก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่ว่ารอบข้างไม่สำคัญนะคะ แต่แค่มองในความเป็นจริงแล้วอะเฮ้ยคนที่ยังอยู่กับเราเสมอก็คือตัวเรานี่หว่า เพราะฉะนั้นดูแลคนคนนี้ให้ดีที่สุด
จำไว้นะเว้ย ไม่มีใครบนโลกรับรู้หรอกว่าเราต้องผ่านอะไรมาบ้าง เจออะไรมาบ้าง ถ้ามีคนมาใจร้ายกับเราอ่ะ ไม่ต้องเก็บเขาไว้ในชีวิต เพราะว่ายังมีคนอีกเยอะแยะมากมาย ที่พร้อมจะเข้าใจเรา เราไม่จำเป็นต้องอธิบายหรือว่าแก้ตัวอะไร อยู่กับคนที่รักเรา และอยากเห็นเรามีความสุข ชีวิตก็แค่นี้แหละ บางทีการที่เราไม่สุงสิงกับใครอ่ะ มันสบายใจมากเลยนะ ไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ต้องไปรับรู้เรื่องชีวิตของใคร เลือกอยู่กับสังคมที่มันเหมาะสมกับเรา ไม่อึดอัด ไม่เฟก ไม่เหนื่อย และเป็นตัวเองได้เต็มที่
I am an introvert, and I love being alone. I find comfort in my silence and in the beauty of peace. Being alone allows me to reflect on my feelings and the emotions I have kept within.
เชื่อเถอะว่าการอยู่แบบไม่ยุ่งกับใคร สบายใจที่สุดแล้ว
ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริง ขอไม่มาเกิดอีกแล้วนะ ขอเกิดเป็นชาตินี้ชาติสุดท้าย ไม่มาเกิดเป็นลูกใคร ไม่มาเกิดเป็นพี่น้องกับใคร ไม่มาเกิดเป็นคู่ชีวิตกับใคร ไม่เกิดมาเป็นเพื่อนกับใคร กรรมใดๆ ที่เคยทำกับใครไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ที่ยังคงเหลืออยู่ ทั้งระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอชดใช้ให้หมดภายในชาตินี้ เติบโต เรียนรู้ จากไป